สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มนัส บุญจำนงค์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกโพสต์ถึงบอลอัศนัยหลังจบศึก ten fight ten จากกรณีการชก ten fight ten season 2 ในคู่ที่ หก ระหว่างเต้นันทศัยจากทีม White ปะทะบอลอัศนัยทีม Black ผลปรากฏว่าเต้นันทศัยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด คว้าแต้มให้ทีมไว้ได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากจบเกม มนัส บุญจำนงค์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก ผู้ฝึกสอนทีมดำ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ถึงบอลอัศนัยว่า ความพยายามตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจ วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าบอลคือนักมวยที่ดีที่สุดคนหนึ่ง พี่ภูมิใจในตัวบอล ตั้งแต่วันที่น้องเดินเข้ามาขอให้พี่สอนมวยให้ น้องก็พิสูจน์แล้วว่าน้องทุ่มเทมากขนาดไหน น้องตั้งใจขนาดไหน อย่าเสียใจ อย่าคิดมาก บอลทำได้ขนาดนี้ก็สุดๆแล้ว ผลแพ้ชนะกับคนที่ตัดสินแค่สามยก มันเทียบไม่ได้กับเสียงตัดสินของคนทั้งประเทศ ที่เขาเห็นว่าน้องพี่ทำได้ดีแค่ไหน มากกว่าผลตัดสิน เราได้ครอบครัวคนมวย เราได้มิตรภาพ และได้พิสูจน์ตัวเอง ตัวเล็กกว่าแล้วไง น้ำหนักน้อยกว่าแล้วไง บอลได้พิสูจน์แล้วว่า เชิงมวยสวย ต่อยมวยเข้าเป้า ตัวเล็กแต่พริ้ว แค่นี้พี่ก็ดีใจ ภูมิใจในตัวน้องมากๆแล้วครับน้องไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังในตัวน้องเลย น้องเต็มที่ พี่เต็มที่ ไม่มีอะไรต้องเสียใจครับ คืนนี้บอลคือพระเอก บอลคือที่สุดครับน้อง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ